บทสาธยายธรรม เรื่องสมิทธิสูตร ตอนที่หนึ่ง เมื่อเทวดาชวนให้หลงในกาม ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาถวรรค เทวตาสังยุต นันทนวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้งในดาบสองคมแห่งชีวิตทุกท่าน ในวาระนี้อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นบทสนทนาอันน่าประทับใจ ระหว่างท่านพระสมิทธิผู้บวชใหม่ กับเทวดาตนหนึ่ง มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นการเปิดเผยให้เห็นถึงมุมมองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงต่อคำว่าเวลา และความสุข ระหว่างผู้ที่ยังยินดีในกามคุณ กับผู้ที่มุ่งมั่นในหนทางแห่งการพ้นทุกข์ พระสูตรนี้มีชื่อว่าสมิทธิสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าสมิทธิ เป็นภาษาบาลี คำว่าสมิทธิ คือนามของพระเถระผู้เป็นตัวละครเอกในเรื่องนี้ เมื่อรวมกันแล้ว สมิทธิสูตรจึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องของท่านพระสมิทธิ หัวใจของพระสูตรนี้คือ การเปรียบเทียบให้เห็นถึงความแตกต่าง ระหว่างความสุขที่เห็นได้ในปัจจุบัน แต่ให้ผลในอนาคต สันทิฏฐิกัง หิตวา กาลิกัง อนุทาวีติ ในทัศนะของเทวดา กับความสุขที่ให้ผลในอนาคต แต่เห็นได้ในปัจจุบัน กาลิกัง หิตวา สันทิฏฐิกัง อนุทาวามิ ในทัศนะของพระอริยสาวก ซึ่งเป็นการพลิกมุมมองที่ลึกซึ้ง และแยบคายอย่างยิ่ง เรื่องราวในพระสูตรนี้ เริ่มต้นขึ้นณ ตโปทาราม เขตพระนครราชคฤห์ เมื่อท่านพระสมิทธิได้ลุกขึ้นในยามใกล้รุ่ง เพื่อไปสงสนานร่างกายที่แม่น้ำตโปทา ครั้นเมื่อสงเสร็จแล้ว ท่านก็ได้ยืนนุ่งจีวรผึ่งกายให้แห้งอยู่ณที่นั่นเอง ได้มีเทวดาตนหนึ่ง ปรากฏกายขึ้นด้วยรัศมีอันรุ่งเรือง ส่องสว่างไปทั่วทั้งแม่น้ำตะโปทา แล้วได้กล่าวคาถาท้าทายท่านพระสมิทธิขึ้นว่า ท่านภิกษุ ยังไม่ได้บริโภคกามแล้วจึงมาภิกขาจาร ท่านอย่าได้บริโภคแล้วจึงมาภิกขาจารเลย ท่านภิกษุ ท่านจงบริโภคกามแล้วจึงค่อยภิกขาจารเถิด อย่าให้กาลเวลาล่วงเลยท่านไปเสียเลย คาถาของเทวดาตนนี้ เป็นการชักชวนให้ท่านพระสมิทธิ ลาสิกขาไปเสวยสุขในกามคุณ คำว่า ยังไม่ได้บริโภค หมายถึงยังไม่ได้เสวยสุขในกามคุณห้าอย่าง คำว่าภิกขาจารหมายถึง การเที่ยวบิณฑบาต คำว่า อย่าให้กาลเวลาล่วงเลยท่านไปเสียเลยนั้น พระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความว่า หมายถึง วัยหนุ่มสาว อันเป็นเวลาที่เหมาะสมแก่การเสพกามคุณ เพราะเมื่อแก่ชราไปแล้ว ย่อมไม่สามารถเสพกามได้อีกต่อไป เมื่อท่านพระสมิทธิ ได้ทรงสดับแล้ว จึงได้กล่าวคาถาตอบว่า เราย่อมไม่รู้ซึ่งกาลเวลานั้น กาลเวลานั้นถูกปิดบังไว้ ไม่ปรากฏเลย เพราะเหตุนั้น เราจึงยังไม่ได้บริโภคแล้วภิกขาจาร อย่าให้กาลเวลา ล่วงเลยเราไปเสียเลย คาถาตอบของท่านนั้น เป็นการพลิกความหมายของคำว่ากาลเวลาไปโดยสิ้นเชิง คำว่า เราย่อมไม่รู้ซึ่งกาลเวลานั้น นั้นท่านหมายถึง มรณกาล หรือเวลาแห่งความตาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ไม่มีใครสามารถรู้ล่วงหน้าได้ และคำว่า อย่าให้กาลเวลาล่วงเลยเราไปเสียเลยนั้น ท่านหมายถึง เวลาแห่งการประพฤติสมณธรรม ซึ่งก็คือวัยหนุ่มสาวนี้เอง ที่ยังมีเรี่ยวแรงและสติปัญญาพร้อมที่จะบำเพ็ญเพียรได้ หากปล่อยให้วัยหนุ่มสาวผ่านพ้นไปแล้ว ก็ย่อมเป็นการยากที่จะประพฤติพรหมจรรย์ให้สำเร็จได้ เมื่อเทวดาได้ฟังดังนั้น ก็เกิดความละอายใจ จึงได้ลงจากอากาศมายืนบนพื้นดิน แต่ก็ยังไม่สิ้นความพยายาม ได้กล่าวชักชวนท่านพระสมิทธิต่อไปว่า ท่านยังเป็นภิกษุหนุ่มแน่น มีผมดำสนิท อยู่ในปฐมวัย ยังไม่ได้เล่นสนุกในกามเลย ขอให้ท่านจงบริโภคกามคุณของมนุษย์เถิด อย่าได้ละทิ้งสิ่งที่เห็นได้ในปัจจุบัน ไปวิ่งไล่ตามสิ่งที่ต้องรอผลในอนาคตเลย ท่านพระสมิทธิก็ได้ตอบกลับไปด้วยปัญญาอันเฉียบแหลมว่า ดูกระอาวุโส เราหาได้ละทิ้งสิ่งที่เห็นได้ในปัจจุบัน เพื่อวิ่งไล่ตามสิ่งที่ต้องรอผลในอนาคตไม่ แต่เรากำลังละทิ้งสิ่งที่ต้องรอผลในอนาคต เพื่อวิ่งไล่ตามสิ่งที่เห็นได้ในปัจจุบันต่างหาก ท่านได้อธิบายต่อไปว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตรัสไว้ว่า กามทั้งหลายนั้นเป็นของกาลิกะ คือให้ผลในการภายหน้า มีทุกข์มาก มีความคับแค้นใจมาก มีโทษมากกว่าคุณ ส่วนพระธรรมนี้ เป็นของสันทิฏฐิกะ คือเป็นสิ่งที่ผู้บรรลุ จะพึงเห็นได้ด้วยตนเอง เป็นอกาลิโก คือให้ผลไม่จำกัดกาล การสนทนาระหว่างท่านพระสมิทธิกับเทวดานี้ อาจเปรียบได้กับการที่เพื่อนสองคนกำลังวางแผนการเงิน คนแรกคือเทวดา อาจจะแนะนำให้ใช้เงินทั้งหมดไปกับการท่องเที่ยว และหาความสุขในวันนี้ให้เต็มที่ เพราะไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร แต่คนที่สองคือ ท่านพระสมิทธิ ผู้มีวิสัยทัศน์มากกว่านั้น ย่อมเลือกที่จะอดออมและลงทุนในวันนี้ เพื่อความมั่นคงและความสุขที่ยั่งยืนในอนาคต ข้อคิดอันประเสริฐจากพระสูตรในตอนแรกนี้ คือการสอนให้เราเป็นผู้มีปัญญา ในการเลือกลงทุนในชีวิต ขอให้เราจงอย่าได้หลงมัวเมา อยู่กับความสุขจอมปลอมที่ฉาบฉวยในปัจจุบัน แต่จงมีความเพียรในการสร้างสมคุณงามความดี อันเป็นสันทิฏฐิกธรรม ที่จะให้ผลเป็นความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนสืบต่อไป แต่เมื่อเทวดายังไม่เข้าใจในความหมายอันลึกซึ้งนี้ การสนทนาจะดำเนินต่อไปอย่างไร อาตมาจะได้นำมาสาธยายให้ฟังโดยละเอียดในครั้งต่อไป เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้